คิดว่ามันแบบมันเสมอกันนะ เอารอบเดียวพอนะครับเพื่อนๆอ่ะตัดตรงนี้ นี่นะครับตัดให้มันเสมอกันตรงนี้นะ นับนะครับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามนะครับตัวนี้ติดสองสามนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาแก้รหัสสองเก้านะครับ pcx160 นิดนึงนะครับเผื่อ ใครเจอการนี้อยู่นะครับลองทำตามดูได้นะครับ มาก่อนอื่นนะครับลองมาเช็คก่อนเลยนะครับรถที่ติดรหัสสองเก้ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะวินลองสตาร์ทเครื่องอ่าไม่ต้องสตาร์ทก็ติดนะครับ ตัวนี้เสียบไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนๆดูว่ามันขึ้นยังไงนะครับ คือเวลาเราใช้ไปปุ๊บเนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับขับไปมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถามว่ารถขับได้นะ พี่ลองสตาร์ทพี่หน่อย บางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย นะครับ เนี่ยสตาร์ทเดินเบาปกตินะครับลองเปิดดู แต่มันจะมีอาการสะดุดนิดๆนะครับ บางอย่างว่าบินได้ครับได้ปกตินะครับไปนะครับเรามาลองเช็คกันนะครับวิธีเช็ค อ่ะเป็นลองเลย ให้เราใช้สายนะครับ ถ้าใครมีสาย เอส หก แบบนี้นะครับสามารถต่อได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็ต้องซื้อผมไปนะครับประมาณสี่ร้อยนะครับสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับจะมีสายตัวนี้นะครับกับปลั๊กตัวนี้ไปให้นะครับ โอเคอาวินลองเสียบนะครับก็ถอดปลั๊กแดงนะครับ เสียบสายนะครับ สีแดงเข้ากับสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็สีขาวนะครับที่ผมไม่ไปสองตัวนะครับ เสียบเข้าหากันตัวนี้นะครับ โอเคนะครับแบบนี้นะมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลองลองมานับดูนะครับ เสียบไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ลองเปิดสวิตช์ตัวเตาแก๊สหรือว่าสวิตช์กุญแจนะครับ นับนะครับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามนะครับตัวนี้ติดสองสามนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนี้คือติดสองตัวนะครับ อ่าสองตัวคือยังไงคือเวลา ตอนที่เราถอดปลั๊กถอดอะไรพวกนี้ครับบางทีเราเปิดลืมนะครับไปหลงเปิดกุญแจนะครับ มันอาจจะติดได้นะครับอาจจะมีติดเซ็นเซอร์ตัวอื่นนะครับแต่ว่าตัวนี้คือผมจะพาเพื่อนๆแก้รหัสสองเก้าก่อนนะครับเพราะว่าสองสามเวลาเรารีเซ็ตกล่องนะครับมันก็ลบหายไปเหมือนเดิมนะครับมันก็ไม่ติดรหัสแล้วนะครับ อ่ะโอเค ให้เราเตรียมดินไหนมีสาย มาสายนั่นก่อนนะสายอ่าเทปอ่ะผ้าเทปนะครับวิธีทำนะครับลองทำดูได้นะครับ บางทีนะครับอาจจะหายนะครับแต่ถ้ามันไม่หายจริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับให้ใช้เทปพันสายไฟอย่างนี้นะวิธีทำคือบ้านๆเลยนะครับแล้วก็ อ่ะวินลองถอดดูนะครับปิดกุญแจก่อนนะครับเวลาทำนะครับปิดกุญแจก่อนนะ อ่าแล้วก็ดึงสาย เซ็นเซอร์นะครับตัวรอบเดินเบานะครับจะอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับอ่ะวินลองตัดเลย ลองทำตามเลยนะครับ บางคันอาจจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่บางคันไม่หายนะครับบอกก่อนนะ อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ครับพันเลยวิน พันหนึ่งรอบนะครับ เอาลึกๆก็ได้เอาปากให้มันมาคิดว่ามันชนกันนะอ่ะดึงไปลึกๆเลยดึงดึงไปเลย แบบนี้นะครับ อ่ะวินตัดเลย คิดว่ามันแบบมันเสมอกันนะ เอารอบเดียวพอนะครับเพื่อนๆอ่ะตัดตรงนี้ นี่นะครับตัดให้มันเสมอกันแบบนี้นะ แล้วก็แปะเข้าไปเลย พอแปะแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับเวลาผมเสียบนะครับผมจะให้ไอตัวผ้าเทปนะครับมันเข้าไปอยู่ข้างในเลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไป เอามันเสียบเข้าร่องเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิด อ่ามันไม่เข้าไปหมดนะครับมันจะหลวมๆนะครับมันสามารถขยับได้ เราก็เสียบมันมาสุดแบบนี้นะครับ ให้มันสุดเข้าไปเลยนะครับ นิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าตอนที่ผมก่อนที่จะใส่ตัวนี้ ผมลองขยับดูครับมันโยกได้นะครับ พอเราเสียบนี้เสร็จนะครับเราก็ถอดสายออกมานะครับ อย่าลืมถอดสายด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่ถอดสายตัวนี้ มันจะทำให้สายไฟมันตึงนะครับ แล้วก็ทำให้ปลั๊กมันขยับได้เหมือนกัน อ่ะดึงออก ถอดแค่ตัวนี้พอโอเคนะครับแล้วบินไปเอา อ่าหนวดกุ้งสีดำมาเสียบ อ่ามาจากสองเส้นก็ได้ พอทำเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลี้ยงสายไฟดีๆนะครับเวลาเรารัดหนวดกุ้งนะครับเลี้ยงสายไฟดีๆนะ วินเอาเทปพันสายไฟอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยพันนี้ก่อนแล้วก็หนวดรัด ฉีกเลยฉีกเอาเลย เออสีดำมาสองเส้น วินเอาเทปพันสายไฟมาพันนี้อีกรอบหนึ่งมานอก แล้วก็เทปอันนี้อีกรอบนึง เนี่ยพันเลยเนี่ย จัดเลี้ยงสายไฟดีๆนะครับ ให้มันเรียบๆแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อไม่ให้มันขยับได้นะครับพันรอบเลยทำยาวๆทำไปยาวๆลงไปข้างล่างเออ นั่นแหละควงขึ้นมา นั่นละ พันเลยรอบนึง อ่าแล้วก็ตัดตัดแล้วก็พันไปเลยรอบนึงแล้วก็เอาไอ้เทปพันสายไฟ ไปเอาหนวดกุ้งมารัด ครับ อ่าประมาณนี้นะครับตัดเผื่ออะไรก็ได้ตัดเผื่อไปเลย นั่นแหละเดี๋ยวพี่จะพันอีกรอบนึง นะครับแบบนี้นะครับ ตัดเผื่อไปเลยก็ได้นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อไม่ให้มันอ่าสายหนวดกุ้งนะครับ มันรัดแล้วมัน มีการลังมีการดึงให้มันขาดนะครับ ก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะครับอ่ะพันเลยรอบสองเส้น อันนี้นะครับอ่าตึงๆพอแล้วก็อีกเส้นหนึ่งด้านนอก อ่าดึง อ่ะตัดโอเคเรียบร้อยนะครับ ตัด ปลายมันออกซะ แบบนี้คือสำเร็จแล้วนะ อันนี้คือสำเร็จละ คราวนี้พอเราสำเร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการลบโค้ดรีเซ็ตด้วยนะ ถ้าไม่ลบโค้ดรีเซ็ตปุ๊บ ไอตัวรหัสนะครับ มันยังค้างอยู่ ตัวนี้ผมมีด็อกเตอร์นะครับ ใช้ด็อกเตอร์เสียบเลย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้การการลบโค้ดแบบอ่าลบโค้ดแบบบ้านๆเลยครับ คือใช้ดึงตัวนี้ แล้วก็เสียบเข้านะครับ ดึงออกเสียบเข้าภายในห้าวินาทีนะครับ เพื่อจะลบโค้ดตัวนั้น แล้วอย่าลืมรีเซ็ตแบบบ้านๆด้วยนะครับ ใช้ตัวนี้เสียบเหมือนเดิม แล้วก็ดึงอุณหภูมิน้ำมันน้ำยาหล่อเย็นนะครับออกมาทำการรีเซ็ตกล่องเดิมนะครับ แต่มีด็อกเตอร์ง่ายนะครับ ก็ใช้สายที่ผมนะครับ บอกนะครับ เป็นปลั๊ก เอส หก เอาไหมเนี่ยมันจะมีเขี้ยว อ่ะจับไว้ ดึง เดี๋ยวดึงดันมันเข้าก่อนก็ได้มันแน่น อ่าโอเค อ่าดึงจับลึกๆโอเคนะครับ พอทำการ เสียบด็อกเตอร์เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะรีเซ็ตกล่องละ อันนี้ไม่ต้องลบโค้ดก็ได้เพราะมีด็อกเตอร์แล้วนะครับ เสียบไปนะครับ เราก็ทำการเลือกหา อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เลือก พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ รีเซ็ตกล่อง อ่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์โค้ดนะครับ ถ้ามันสำเร็จนะมันจะขึ้น finish นะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อย อ่าวินถอดเลย ใช้ได้แล้ว ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะนะครับ พอรีเซ็ตเสร็จเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองใช้สายนะครับ ลบโค้ดรีเซ็ตลองดูนะครับ ว่ารหัสยังค้างอยู่ไหม อ่ะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าวินถอด อ่าเปิดกุญแจเลย กระพริบไหมหรือมันค้าง
ไม่ไม่กระพริบค้าง
ค้างตลอด อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าเรารีเซ็ตสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำการถอดสายออกมาเลยนะครับ เรามาลองดูครับว่าที่เรา ตัวนี้กันเนี่ยตัวไหนกันเนี่ย ที่เราลบโค้ดเมื่อกี้แล้วก็แก้ไขตัวนี้ครับ มันยัง มีรหัสค้างบนหน้าจอหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเราลบโค้ดรีเซ็ตสำเร็จนะครับ มันจะเวลาเราเสียบตัวเนี้ยเสียบสายตัวนี้ครับ มันจะขึ้นค้างนะครับ แต่ถ้ามันมีรหัสนะครับ มันยังไงมันก็ยังกระพริบอยู่เหมือนเดิม โอเค ลองสตาร์ทดูปิด อ่าลองลองปิดดู โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใคร ติดรหัสสองเก้าลองทำตามดูได้นะครับ วิธีทำก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ